ผมมานั่งตรงนี้ทำไมวะ เออ ผมมานั่งตรงนี้ทำไมอ่ะ คดีนั้นน่ะเหรอ ผมว่าผมลืมไปแล้วนะ ก็บอกแล้วไงครับ ว่าพวกเนี้ย มันคือแป้ง ไม่เชื่อหรอครับ ถ้าไม่เชื่อ ผมก็มีวิธีพิสูจน์ให้ดู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ นิโต Channel เย้ สวัสดีครับ แน่นอนว่าในครั้งนี้เนี่ย เราจะมาเล่นแป้งกัน <laughs> มันจะฟุ้งกระจายขนาดไหนนะ ก่อนที่เราจะมาเล่นแป้งกันเนี่ย เราจะพิสูจน์ก่อนว่าทั้งหมดนี้มันคือแป้ง อย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับว่ามันคือแป้งจริงๆ ผมจะขอใช้สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าผมแล้วกันนะครับ นี่ฟลอย นี่ก็คือแป้งนะครับ ลองดมดู อืม กลิ่นมันก็คือแป้งนั่นเอง จอห์นสัน ดูสิครับมันคือแป้งจริงๆ อันนี้จะแบบกลิ่นจะจืดจืดจืดกว่าเมื่อกี้หน่อยนึงนะครับ ถ้าให้เทียบสองอันนี้ก็คืออองฟองจะมีความเบากว่าความชื้นน้อยกว่านะ ดูจากเนื้อมันเนียนกว่า แป้งน่ารัก มีใครเคยแกะไอ้สติกเกอร์ตรงนี้มาสะสมบ้างตอนเด็กคิดว่ามันเอาไว้สะสม แล้วก็เอาไปแปะตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ย เฮ้ยกลิ่นมันแตกต่างอะดมสิครับ ลองดมดู แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ วันนี้เราจะผสมผสานทั้งหมดทุกยี่ห้อเลย ลงในถังเดียวกัน แล้วก็บูม
Two thousand years later.
เรามาดูแป้งที่เราใส่ฟอยล์ไว้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าแต่ละอันก็ดูเผินๆก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ผมว่าอันนี้มันเนื้อละเอียดสุดว่ะ แป้งอองฟองเนื้อละเอียดสุดนะครับ สรุปคืออองฟองคือที่สุดของความขาวและความละเอียดเลยอะแต่ถ้าเป็นเรื่องความหอมผมว่าผมชอบกลิ่นนี้นะกลิ่นมันเท่ดีกลิ่นแบบเด็กผู้ชายใช้อะส่วนนี้เด็กผู้หญิงใช้นะเหมาะมันคือแป้งจริงๆ ผมบอกแล้วว่าข้างในมันเป็นแป้ง ทุกคนก็เห็นว่ามันเป็นแป้งใช่ไหมครับไม่มีใครเอาสิ่งอย่างอื่นไปใส่ในกระป๋องแป้งนะครับผมเพิ่งเปิดออกมาสดๆเห็นแล้วผมเพิ่งเปิดสติ๊กเกอร์ออกมา มันข้างในมันไม่ใช่แป้งได้ยังไง มันคือแป้งผมบอกแล้วครับ คุณตำรวจแต่วันนี้ครับ วันนี้ผมจะทำให้มันเป็นหมอกปราณหมอกอันยิ่งใหญ่ <laughs>
Two thousand years later.
เมื่อไหร่มันจะหมดแล้วมันก็ฟุ้งด้วย เออหนึ่งกระปุกได้เท่านี้ มันไม่เหมือนแป้งทำอาหารน่ะ มันแบบเย็นน่ะ แล้วก็แบบนุ่มฟูมาก เฮ้ย มีความรู้สึกที่แปลกมาก อันนี้แค่กระป๋องเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวเทอีกกระป๋องนึงอองฟองเรามีกระป๋องเดียวนะ เออควันสองยี่ห้อรวมกันนะครับ เหมือนแป้งสองอย่างมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่อะ
Two thousand years later.
เธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดมเธอไม่ออก ยังไม่ค่อยเข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนแป้ง ฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว <coughs> นี่ก็คือแป้งทุกกระปุกทุกกระป๋องจริงๆนะครับที่ได้มาเท่านี้ก็เกือบเต็มกระแป๋งอยู่นะครับเนี่ยหนักอยู่นะครับเนี่ยส่วนอันนี้ก็เป็นศพศพของกระป๋องแป้งนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ทิ้งเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปสร้างปราณหมอกที่ยิ่งใหญ่อลังการกันครับผม <laughs> ไปครับ ในรั้วบ้านนี่แหละอย่าบอกแม่ผมนะ เดี๋ยวสวนแห่งนี้มันจะเต็มไปด้วยทะเลหมอกครับ ปราณหมอกอันอลังการงานสร้างของผมเนี่ย มันจะทำลายสวนของแม่กลายเป็นสีขาวโพลนครับผมจะเอาทั้งหมดนี้เทลงหัวของผมนะครับ แล้วก็แบบ ซุ่ม ซุ่ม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 แบบ สุดยอดเลยนะครับมันจะออกมาเป็นยังไง ถ้าอยากให้ผมทำแบบนั้นนะครับ ผมอาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ถ้ายอดไลค์คลิปนี้ถึงผมจะทำ <laughs> เพราะฉะนั้นกดไลค์ครับ กระทืบไลค์บุกทะลวงไลค์มันเข้าไปครับ แล้วผมจะเทแป้งบัดเดี๋ยวนี้แหละครับ เดี๋ยวรอแดดหุบก่อน <laughs> กดไลค์รอไปก่อนนะครับ
Two thousand years later.
คดีนี้ในข้อสรุปแล้วครับ คดีนี้ในข้อสรุปแล้วครับ สรุปว่ามันคือ แป้ง ปานหมอก ปานหมอก งานเข้าแล้วครับ แม่ด่าผมแน่เลย <laughs> ไปแล้วเพ่นก่อนแล้ว